ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปที่ สาม ของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์นะคะ ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์คือตรงนี้นะคะ เป็นคลิปที่ สาม ที่แกแพทจะพาเที่ยว พาชม พาจับต้องให้เห็นความรู้สึก และก็ได้ความรู้ไปด้วยเผื่อว่าจะได้มาซื้อเองได้ ถ้าเกิดว่ามาได้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นคลิปที่สาม อย่างเจ้านี้นะคะ ขายข้างล่างเลยแบบปูเสื่อง่ายดีจากอำเภอศรีขอใช่ไหมคะ ใช่ไหมยายอ่าราคาเบาๆจับต้องได้ผ้าไหมมีหลายเกรดนะคะ มีหลายการมัดหมี่หลายการทอ เพราะฉะนั้นผ้าไหมจึงมีราคาต่างกันนะคะ เริ่มต้นที่ พันเจ็ด พันแปด พันห้า พันสี่ พันสาม พันสอง ก็แล้วแต่การทอนะคะ อย่างร้านนี้นะคะจากอำเภออะไรคะ คุณแม่คุณแม่ร้านนี้บอกอ๋อโอเคไม่เป็นไรนะคะผืนนี้ก็สวยดี ผ้าไหมสุรินทร์ทอเกือบทุกอำเภอนะคะ ก็ร้านนะคะเวลาจะกลับบ้านต้องมาขอพรกับพี่รับพรนะคะ ต้องขอพรกับพี่รับพร <laughs> ต้องขอพรกับพี่รับพรสิริพรนาคแสง พี่น้องกันไปไหนแล้วสิริพรรับพรไม่มาบอกวันนี้ มา พี่รับพรไม่ยอมมองหน้า มัวแต่นับตังค์
จ่ายค่านี้
นี่ผ้าผ้าขาวม้านี่สีสันนี่ไปตัดเสื้อสวยมากคุณผู้ชม นะคะ จ่ายค่านี่เลยบ่ ต่อหน้าสื่อเลย <laughs> ลูกสาวเหรอคะ ลูกสาวลูกสาวรู้จักลายผ้าไหมหรือยังลูก อ๋อเดี๋ยวสุ่มก่อนถามก่อนนี่ลายอะไรตอบไม่ได้ตีนะ ตีนะ ลายอะไร
แม่นี่ลาย
อ่าตอบไม่ได้ตีมือ ไม่ตอบไม่ได้ตีมือ ลายอะไรคะลูกเอ๊ผ้าไหมบ้านเราหนูต้องจำลายนี้ให้ได้ค่ะคุณลูกเพราะว่าเป็นราชินีผ้าไหมนะคะแซวเล่นแซวเล่น นะคะอ่ะโอเค แม้เมื่อก่อนไกด์แพทก็ไม่รู้เราทำเป็นว่าจะถามเด็กเมื่อก่อนไกด์แพทไม่รู้เรื่องเลยเนาะพี่ราวีพี่ราวีนี่ชื่อชื่อนี่จำได้มากเลยอ่ะชื่อเหมือนอย่าไปหาเรื่องอ่ะ <laughs> จากลำดวนผ้าไหมของพี่ราวีพี่ราวีก็เป็นคนทอเองด้วยเนาะ ค่ะดูร้านพี่ราวีจากลำดวน นะคะสีสันสดใสเขาเรียกว่าร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์เห็นไหม อันไหนที่พี่ทอเอามาให้ดูดูมีไหมรอบนี้มีไหม
รอบนี้ไม่มี
อ่ารอบนี้คือในคนในหมู่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นผ้าไหมสุรินทร์มีหลายแบบคือยกดอกถ้าเป็นลำดวนจะห้าตะกอเนาะจะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะลูกแก้วแล้วก็จะเป็นเม็ดมะยมนะคะ อืมอันนี้อดุลลายน้ำไหลนี่ผืนเดียวในโลกคุณผู้ชม อ้าวขยายดูสิ ลายน้ำไหลเขาจะเอาหัวหมี่มารวมกันนะคะมันจึงเป็นผืนเดียวในโลกนะคะแล้วเวลาไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าทรงเอโอ้เด่นเป็นสง่า สวยอลังการนะคะสามตะกอเนาะ นี่ค่ะสวยเห็นไหมผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็มาดูผ้าไหมอัตลักษณ์สุรินทร์นะคะที่จะต้องมี
ผ้าโฮลผ้าโฮล
นี่ นี่คือโฮนะคะสามตะกออันนี้โฮมันเตือด
ครับ
แล้วก็นี่คืออันลุนซีมค่ะแล้วตัวนี้อัมปรมค่ะเอออัมปรมนี่สวย อัมปรมนี่สวยมากเจือยสวย อัมปรมคือราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็นี่คือเห็นแม่ใส่ตั้งแต่เด็กคือลายสมอสมอนั่นแหละค่ะสมัยก่อนจะเป็นสีธรรมชาติปัจจุบันเป็นเคมีเนาะแล้วก็ตัวนี้สาคูใช่ไหม
ใช่
โอ้ไกลแพ้เก่งแล้วตัวนี้ จำได้แล้ว แล้วก็อันนั้นคือ อันเนี้ยอะไรนะ
หนังเต่า
นี่นี่นี่เนี่ยหลังเต่านะต่างกันนิดหนึ่งเนาะนี่สาคูกับหลังเต่าผ้าไหมนะคะแล้วตัวนี้อะไร มะเฟือง
อันนี้ไม่ใช่มะเฟือง
ไม่ใช่
อันนี้มันเป็น
ไม่ใช่อันนี้อะไร จำบ่ได้
อันนี้เป็นดอก ดอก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 
สวยค่ะคุณผู้ชมโอ้นี่อะไรสวย อ๋ออันลุนซีมแต่มีหน้า ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้มันร้อนแล้วนะคะ โอ้ร้านนี้มีกระเป๋าด้วยนะ ใบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
สองร้อยห้าสิบจ้า
โอ้น่ารักจน